อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ มาเลเซียพม่ากัมพูชาลาวไทย สิงคโปร์เวียดนามบรูไนฟิลิปปินส์อินโดนีเซีย
We are one. Our time has now begun. Open your eyes and see the change in you and me. Now as one, living under the sun. Hear the children sing, the hope their voices bring. One ASEAN, one vision, one people we can. Ignited, united, a brotherhood of man. One voice, one rhythm, in harmony we sing.
คำว่าอาเซียนนี้ไม่ใช่แค่การรวมกลุ่มประเทศอย่างเดียวนะครับ แต่อาเซียนคือการถามตัวเองครับ ว่าเราพร้อมแล้วหรือยัง สามคำนะครับ อย่าลืมครับ อันที่หนึ่งอะไรนะครับ เปิดใจครับ ขอบคุณมาก อันที่สองอะไรครับ เรียนรู้ครับ สุดท้ายอะไรครับ สุดท้ายอะไรครับ เปลี่ยนแปลงครับ สามคำครับที่จะพาเราเข้าสู่ประเทศอาเซียน
A strength unbound, destined to shake the ground. Bonds entwined, blessed be the tie that binds. A point of light, sowing peace for what is right. Like the brightest star, let the world see who we are. One ASEAN, one vision, one people we can.
Ignited, united, a brotherhood of man. One voice, one rhythm, in harmony we sing. Across generations, one family we stand.
ตัวตนของความเป็นอัตลักษณ์ที่มีความหลากหลาย อย่างเช่นของอาประเด็นของของเรื่องที่เหมือนกับเขาเรียกในภาษาอังกฤษว่า diversity ความหลากหลายแต่มีความหลากหลายที่เป็น unity นั่นก็คืออาเซียนเองพยายามที่จะทำให้ มีความเป็น หนึ่งเดียวกันนะครับ
ในความหลากหลาย นั่นแหละคือเป็นอัตลักษณ์ของอาเซียนนะ อัตลักษณ์ของอาเซียนที่โดดเด่นที่สุดนะ ซึ่งโลกนี้กำลังตอมเพราะมันหอม มันคือความหลากหลายที่แปลก นั่นก็คืออัตลักษณ์คือความเป็นเป็นเอกลักษณ์ของอาเซียนเนี่ย
One ASEAN, one vision, one people we care. Ignited, united, a brotherhood of man. One voice, one rhythm, in harmony we sing. Across generations, one family we stand. One vision, one people we care. Ignited, united, a brotherhood of man. One voice, one rhythm, in harmony we sing. Across generations, one family we stand.